สวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องนุ่งแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่รักทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศฝั่งตะวันตกตะวันออก ทั่วโลกนะจ้า มื้อนี้ตู้ถาพาแซ่บสิพามาแกงไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อ เป็นเมนูพิเศษจ้า เอา อันเสื้อก็บ่ได้นุ่งดอก ใส่แต่อันกันเปื้อนจ้า เพราะว่าอากาศมันร้อน ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เอา เดี๋ยวแกงเนาะจ้าเนาะ บ่ว่ากันเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มื้อนี้ก็สิเสนอเมนูแกงไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ ได้ไข่มดแดงมาถ้วยหนึ่งจ้า ไข่มดแดงก็งามเติบอยู่จ้า ก็สิแกงใส่อันผักหวานเนาะจ้าเนาะ แกงใส่ผักหวาน อันนี้ผักหวานกับผักอีตู่กับลูกโดดจ้ะ ผักหวานผักอีตู่ลูกโดดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องแกงจ้ะ บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ มีตะไคร้ หอมแดง บักพริกจ้ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ แกงแบบพื้นบ้าน แกงแบบดั้งเดิมจ้ะ บ่ได้ใส่เครื่องเทศเครื่องไทยดอกจ้ะ ใส่แบบธรรมดาธรรมดา นี่จ้ะ เดี๋ยวก็แกงเนาะจ้ะเนาะ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาสิแกงเลยเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนจ้า ใส่น้ำบ่หลายจ้ะ ใส่พอเอาเจาะจ้ะ ใส่หลายๆมันสิลวงน้ำ มันสิบ่นัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาแค่นี้ซะก่อน เอาอันหัวหอมลงเลยจ้ะ หัวหอมบ่ได้ตำดอกจ้ะ หัวหอมก็ซอยๆๆน้อยๆ ใส่ลงไปโลดจ้ะ หัวหอมแดงเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเรียบร้อย บัดนี้ก็สิใส่ลูกโดดพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกโดดลงไป เพราะว่าเครื่องแกงบ่ได้ใส่บักพริกหลาย ก็เลยใส่ลูกโดดต่างหาก มีเด็กน้อยกินนำซั่นดอก ย้านเด็กน้อยเผ็ด บาดนี้ก็ใส่พริกแกงแล้วจ้ะ ใส่เครื่องแกงลงไป ใส่เครื่องแกงลงไปจ้ะ กระทะใหม่ กระทะกะใหม่ใหม่ เฮ็ดหยังกินแซ่บบาดทีนี้ <laughs> กระทะสีแดงแรงฤทธิ์ FC เพิ่นซื้อให้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่ซื้อกระทะให้ เฮ็ดแนวกินแซ่บเป็นตาหน่าย <laughs> แซ่บคักอีหลีเอาหรอ เอา ปล่อยให้มันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้น้ำเดือดซะก่อน จึงเอาไข่มดแดงลงใส่ อ้าว บาดนี้ หม้อเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย สิเอาน้ำปลาร้าลงใส่เด้อจ้าเด้อบาดนี้ โอ้ย ปลาร้ากับปลาร้าของแท้ ปุกบักใหญ่จ้ะ ปลาร้าของแท้ปุกบักใหญ่ โอ้ย เห็นบ่เนาะ เอ้า บ่เห็นบ่เป็นหยัง ปลาร้าลงใส่ ปลาร้าปุกบักใหญ่จ้ะพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ปลาร้าของแท้จากสารคามเด้อจ้าเด้อ ไหนี่ก็สิกินได้โดนเติบอยู่ กระปุกนี่ก็ได้ สองทัพพี สามทัพพีก่อนเนาะ เอามันสิเค็ม เอาพอนัวๆ เค็มหลายมันบ่แซ่บ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วเด้อ ปิดฝาไว้ดีๆ น้ำปลาร้าของสงวน <laughs> ของสงวน ของสงวนของดี ต้องปิดฝาไว้ซะก่อน เอาละจ้า บาดนี้ก็สิเอาไข่มดแดงลงเนาะจ้าเนาะ ไข่มดแดงก็มีแต่ไข่เต็งๆเต็มๆ ตาสะออนหลาย เอาลงใส่ลงไปโลด ว่าใส่น้ำหน่อยก็หลายเติบอยู่จ้ะ ว่าสิเฮ็ดแข็งๆ เอาเจาะ เอาขวดไอ้ ขวดเอา เสียดายมัน โอ้ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย เอาปิดฝาหม้อให้มันเดือด ค่อยเอาผักลงเนาะ เอา โอ้ย กระทะงามหลายสะออน <laughs> เอาละพี่น้องเอ้ย บาดนี้หม้อเดือดแล้ว ฟดอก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 แล้วจะหอมห่วยๆ บาดสิเอาผักลงเด้อ ไข่มดแดงก็สุกแล้ว ผักอีตู่กับผักหวานก็ใส่พร้อมๆกันโลดจ้ะ ใส่ผักหวานลงไปก่อนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เอาผักหวานลงไป ผักหวานลงไปเลยจ้ะ ใส่ผักหวานลงไป เรียบร้อย ผักอีตู่ตามหลังจักหน่อยเนาะ โอ้ หอมห่วยๆ เอาผักหวานลงแล้ว เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ บาดนี้ก็ผักอีตู่ลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาผักอีตู่ลง ผักก็บ่มีหลายแนวดอก มีแต่ผักอีตู่กับผักหวานแค่นั้นละ สองอย่าง ใส่หลายๆ มันสิเสียรสชาติมดแดง โอ้ย หอม หอมฮอดอันแคนาดาเลยบาดนี้ ฮอดบ้านอันน้องมาดามติ่งเลย ฮอดสวิตเซอร์แลนด์บ้านอันน้องมาดามแจ๋วพุ้นละ โอ้ย อยากให้ได้กินนำเด้เนาะ เอาซิมเบิ่งกันเด้อ เนาะ โอเคแล้วพี่น้อง สุดยอด สุดยอด ใส่ปลาร้าต้มลงไปจักหน่อยก่อนจ้ะ หว่างหั้นใส่ปลาร้าบ้าน ใส่ปลาร้าของแท้ บาดนี้ใส่ปลาร้าต้มลงไปนิดนึง ใส่หลายๆมันสิเค็ม ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผงวิเศษเนาะจ้ะเนาะ ผงวิเศษ บ่แม่นเชือกวิเศษเด้อจ้ะ เป็นผงวิเศษ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เอาล่ะจ้ะ ได้ที่แล้ว อย่าให้ผักเหลืองนะจ้ะเด้อ ผักเหลืองแล้วมันบ่น่ากิน แค่นี้ก็พอแล้ว ชิมอีกรอบเนาะจ้ะเนาะ ชิมเบิ่งอีกรอบ โอ้ แซ่บคักแล้วจ้ะพี่น้อง เอา ปรุงหม้อเนาะจ้ะเนาะ ปรุงหม้อซะก่อน หอมห่วยๆ เป็นตาแซ่บหลายคัก ซิมเบิ่งกะแซ่บนัวคักอีหลี เอาบาดนี้เทใส่ถ้วยเนาะจ้ะเนาะ เทใส่กะละมังเนาะพี่น้องเนาะ เอา เทใส่กะละมังก่อน โอ้ ลั่ว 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 เอา เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง หอมห่วยๆ มาเด้อ มากินนำกัน บัดทีนี้มาซดนำกันจ้ะ เคิ่งกะละมังอยู่จ้ะ เอาละ อันตู้ถากะสิได้ตักไปกินเนาะ สู่พี่สู่น้องกินเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เบิ่งคลิปตู้ถาพาแซ่บมาแต่ต้นจนจบ ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจ ที่เติมกำลังใจเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ โทษ คลิปนี้ก็บ่ได้กินให้เบิ่ง ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ